สวัสดีครับทุกคนวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็
วันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้วและก็มากับ
ฟ้องค่ะ ฟ้องค่ะ
อ่าวันนี้เหมือนเราจะมีมาสคอตมาโชว์ด้วยก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว เออ
แต่ปล่อยเขาไปเขาเป็นมาสคอตนะครับ
เขาทำหน้าที่อะไรกันก็ไม่รู้ใช่ไหม
เขา ปล่อยเขาปล่อยเขานะวันนี้เราอยู่กับรถรุ่นอะไรน้องฟ้อง
โอเค วิ คันนี้ก็จะเป็นนี่ ISUZU D-MAX คันนี้จะเป็น X Series ค่ะ รถปี สองพันสิบสาม
รถปี สิบสาม
เครื่องเท่าไหร่นะพี่ไอซ์
เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า เอาเป็นว่ารถคันนี้เนี่ย ถูกสุดในตลาด
โอ้ถูกจริงๆ
ถูกที่สุดเลย
ใช่ค่ะ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
อ่าเรากล้าพูดว่ามันถูกที่สุดในตลาดเลยเพราะว่าเป็นรถของพี่ที่ร้านเราที่ใช้รถเองแล้วก็กะว่าจะไปเอาคันใหม่
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยต้องปล่อยคันนี้
ก็เลยมาปล่อยคันนี้
สบายใจได้ครับรถเดิมๆอยู่แล้วจากพี่ที่ร้านของเรา
ค่ะ
เลยขายถูกขายเท่าไหร่คันนี้
คันนี้ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ฟังไม่ผิดนะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ขับ D-MAX X Series แถมของแต่งมีให้ครบ
ของแต่งครบล้อแม็กครบราคา
ใช่ค่ะ
สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นปกติที่อื่นขายนี่มี สี่แสนเก้าหมื่น
สี่แสนเก้าอ่าประมาณสี่แสน
เอาง่ายๆมีสี่สี่แสนไปปลายเกือบห้าแสน
ใช่
แต่คันนี้ สามแสนเก้าหมื่น ครับเอาไปเลย D-Max
จัดไฟแนนซ์ได้ไหมคะเนี่ ย
X Series จัดไฟแนนซ์ได้
จัดไฟแนนซ์ได้อ๋อ
อ่าถ้าลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวเราจัดการให้แต่แนะนำซื้อสดคุ้มกว่า
ซื้อสดคุ้มกว่า ใช่
สามแสนเก้าหมื่น ราคาป้ายแดงนี่ เจ็ดแปดแสนเลยนะรถรุ่นนี้
โอ้โห
โอ้โห
สภาพก็สวยเพราะว่าอ๋อพี่ที่ร้านใช้
มาไปชมสภาพตัวรถกันดีกว่า
อ่าโอเคได้ค่ะไปกัน
ว่ามันเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
ได้ค่ะ
ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมน้องฟ้อง
ใช่ค่ะ
อ่ารถเราอาจจะไม่ได้เก็บสภาพให้มาดูกันว่ารถเนี่ย
อ๋อ
body แบบนี้มีร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้ลูกค้าจะรับได้ไหมในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
โอเค
มาเริ่มกันเลยฝากระโปรงหน้า
ฝากระโปรงหน้า
นิดๆไม่มีนะ
ไม่มีฝากระโปรงหน้าไม่มี
มองว่าไม่มีนะ
มีแค่ต้องทำความสะอาด
อย่างเงี้ยถือว่าสวย
โอเค
สีสวยด้านหน้าไฟก็
มันไม่เหลืองด้วยนะพี่ไอ้สีรถอะเพราะปกติสีขาวมันใช้ไปมันชอบเหลือง
สีไม่เหลืองใช่ ใช่ใช่เวลาโดนแดดแล้วมันจะเหลืองแล้วก็ด้านหน้าไฟไม่แตกไม่ร้าวนะสองฝั่ง
แต่อันนี้เขาดูแลอ่า อ่า ไม่ไม่ได้เป็นลายงาใช่ปะ
อ่าไม่มีแตกลายงานเลยแล้วก็ด้านด้านสเกิร์ตอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะ
ค่ะ ใช่ตรงสเกิร์ตเพราะมันต้องมันต้องอันนี้อยู่แล้ว
อ่ารถใช้งานเนาะก็จะโดนสะเก็ดหินเป็นเรื่องปกติ
รถใช้งานใช่ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้ผมว่าเก็บงานก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าเอาไปเก็บเองนะ
อืมเก็บสีนิดหน่อย
อ่าถ้าซีเรียสเอาไปเก็บเองก็ไม่เท่าไหร่หลักพันเก็บงานหลักพันแต่ว่าถ้ารับได้ในสภาพแบบนี้ผมว่าคุ้มมากเลย
อ่าฮะ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่ามันก็แค่นี้เอง
อ่าใช่มีแค่นิดเดียวด้านหน้านะไปดูด้านข้างกันด้านข้างฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างสวยงามริ้วรอย
โอเคมาดูด้านข้างกันมางาม ล้อเป็นล้อของอะไรนะ
รับได้
อาร์ พี
อาร์ พี เอฟ วัน
อ่าฮะ
อ่า
ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะคันนี้
ชุดแต่งรอบคัน อาร์ พี เอฟวันยางยางยาง
สำหรับสายซิ่งเลย
เพราะว่าเราไม่ได้เก็บงานให้ยางปีสิบเก้า
นี่ไง ยางปี
ขอบสิบแปดยางปีสิบเก้า
อ่ายางปีสิบเก้าขอบสิบแปด
ถือว่าดอกยางยังโอเคอยู่เลยนะใช้ได้อีกยาวๆ
เก้ายี่สิบ โอ้ใช้งานได้อ่าใช้งานได้ยาวๆเลย
อ่า กระบะซิ่งสายซิ่งต้องชอบบอกเลยคันเนี้ย
ใช่คันนี้หุ้ยสวย
โอ้ body ฝั่งนี้ก็ริ้วรอย
อันนี้ ตามการใช้งานมันมันไม่ได้เยอะอ่ะ
มันไม่ได้น่าเกลียดเลย ไม่ไม่แทบจะไม่ไม่น่าเกลียดเลย อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยเขาติดกันศาสตร์มา อาจจะต้องไปขัดนิดนึง หรือว่าจะติดกันศาสตร์ไปก็ได้
ค่ะ ติด อ่าฮะ
ติดทับไปเลย รอยตรงนี้ก็จะไม่เห็นแล้ว
แต่สายซิ่งเขาไม่ชอบกันเหรอไม่ชอบสาย
อ่าสายซิ่งมันต้องล้นๆ clean clean นะโชว์ของแต่งกันหน่อย
โอเค ปะ มาดูด้านหลังกัน
มาถัดมา
ด้านข้างด้านหลังก็
รถซอกเดิมหมดเลยนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ นี่คือเดิมๆเลย
อ่า
อ่า ได้เดิมๆแบบนี้เลย ก็ด้านท้าย
แม็กไลเนอร์ก็รถมันสีขาวไงเออ
อ่าแม็กไลเนอร์เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้ติดมาให้
เขาไม่ได้ติดมา
ปกติเป็นสีดำ
อ่ะฮะ
สายซิ่งก็ต้องรู้กันนะเขาจะต้องถอดออกอยู่แล้ว
ใช่
ฮะแม็กไลเนอร์ถอดออกอยู่แล้ว
นี่อันนี้ก็กู้คนเดียวได้นะ เพราะว่ามันมีค้ำมาให้อยู่แล้ว
อ้าวมีครับโอเค กู้คนเดียวได้มีค้ำมาให้อยู่แล้วอืม
<laughs> โอเค
โอเค แล้วก็มาร์คคอร์ดของเรานี้ก็อาจจะไม่ได้แถมให้นะครับ
ไป
ก็นั่นแหละเราไม่ได้แถม
อย่าเอาไปเลยมันเป็นภาระ
มันจะเป็นภาระเปล่าๆนะ เราไม่ได้แถมให้ โอเค ดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายฝาท้ายก็ไม่มีอะไรนะ โอเค เราลองเปิดลงมา ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง <laughs> โอเค
โอเค
ก็นี่ซอกเดิมๆเลยครับรถ
อ๋อโหลดเตี้ยมาเนี่ย
อ่ารถโหลดเตี้ยมา
นี่ไงได้สงกรานต์
อ่าใช่สงกรานต์
เออ
เออ
ก็ซอกในเดิมอ่าดูได้เลยว่ารถมันไม่ได้มีชนหนักมา
ใช่ซอกในเดิม โอ้โห
จะดูด้านในกันไหม
อ่าไป
ว่าของแต่งเขามีอะไรให้บ้าง
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันครับ ว่าของแต่งเขามีอะไรมาให้กันบ้างนะ
โอเคไปกันค่ะ
ก็สภาพด้านนอกประมาณนี้ ถือว่ารับได้เลยนะ
ถือว่ารับได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องล้างอยู่แล้วล้างให้ล้างขัดสีให้ใช่ค่ะ
อ่าล้างขัดสีให้ สวยกริบเลย ก็ราคา สามเก้าเก้า โอ้โห
สามเก้าเก้าคุ้มอ่ะ
โคตรคุ้มอ่ะ
ถ้าทำมาหากินก็ได้นะคันเนี้ย
อ่าใช่
แบกพวกตามสวนอะไรใช่ปะ
อ่าใช่เอาไปทำมาหากิน
สวนขนเออได้
แล้วก็เอาไปแบกคนสองคนอะไรเงี้ยก็ได้อยู่นะ เพราะว่าก็เหมือนจะมีนั่งอยู่นะ แต่ก็ไม่รู้นะทำไม
<laughs> เออ
เออ
มาไปดูข้างในกัน
เอาดูข้างในกันดีกว่าครับ
ไปอะค่ะ เป็นกับฟิล์มไม่ได้ข้างในเปล่ามา
โอเคมาลองสตาร์ทรถฟังเสียงนะทุกคน
สตาร์ทเลยพี่ไอซ์
นี
ลอง่ลองเหยียบดิ
ห้องเครื่องคำราม ลองเหยียบเหรอ โอ
อุ้ย
้ย กระบะสายกระบะซิ่งต้องชอบ
ใช่นี่เขาก็มีอันนี้มาให้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผมบอกเลย
Defi อ่ามี Defi
Defi ติด Defi มาให้เรียบร้อยครับ
เบาะก็
จอฟังเพลงอะไรก็ได้ปกติเลยนะ
อืมอันนี้เขา
ใช้งานได้ปกติเลย เดี๋ยวลองเปิดให้ฟังนิดนึง
ใส่ดูสิ
อ่ะ
หุ้ยลำโพงดังนะเนี่ย
เออ เออ
โอเค
ถือว่าลำโพงใช้ได้แอร์เย็นทุกอย่างปกติ
ค่ะ แอร์เย็น
เกียร์ธรรมดา เบาะเป็นเบาะแต่งด้วยนะ
อืมใช่แต่งซิ่ง
นี่ โอ้โห สายซิ่งก็คือแบบพร้อมจบอ่ะ
ชอบอ่ะอ่า
อ่า เก็บเงินมากำลังสร้างตัวนะ เก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งอ่ะ
เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างตัว
วัยรุ่นสร้างตัวปั๊บ เก็บได้ก้อนนี้เอามาเลยครับ จัดคันนี้ไปเลย โอ้โห หล่อๆ ไปทำมาหากินได้ยาวๆ
<laughs> รถซิ่งเงี้ยขับเยอะแน่เลยพี่ไอ้เลขไมล์เท่าไหร่อ่ะ
เลขไมล์เหรอ เลขไมล์เอ้า
กี่แสนอ่ะ
เลขไมล์เจ็ดหมื่น
เลขไมล์เจ็ดหมื่น
สามเก้าเก้า เลขไมล์เจ็ดหมื่น บอกได้คำเดียวว่า ตลาดรถมือสองหาแบบ
น้อยหายากใช่ค่ะ
หนึ่งในสิบอะอะ หายากมากนะรถสภาพแบบนี้
ถ้าสภาพแบบนี้นะ
โอ
ไม่เท่านี้เพราะว่าถือว่าคุ้ม
้ ไม่เจ็ดหมื่น
อืมไม่เจ็บมันไม่ถึงแสน
ยังตกใจอยู่เลยยังตกใจอยู่เลย
เขาไม่ได้ค่อยได้ขับซิ่งไงเพราะว่าเขาก็มาทำงานที่ร้าน
อ่าใช่
<laughs> ขับไปไหนอ่ะ
พี่มานพ
ใช่ค่ะเจ้าของรถ
เจ้าของรถ ขับอยู่ที่ร้านเนี่ยแหละพี่ที่ร้านเลยใช้งานรถคันนี้เองก็ไม่ได้ขับไปไหนไกล
ใช่ค่ะ
เพราะว่าปกติเขาก็จะส่งรถคันอื่นคันนี้ก็จอดอยู่อย่างเดียว
อ่า เออส่วนมากขับรถส่งคันอื่น
ขับรถส่งคันอื่นจอดอยู่อย่างเดียวแล้วก็ถือว่านั่งก็ไม่ได้อึดอัดนะเบาะซิ่งแล้วก็
นั่งได้สบายนี่ไงนั่งได้สี่คน
แถวหลังก็เหมือนจะมีคนนั่งได้อยู่ก็สบาย
ได้อยู่ใช่คนนั่งก็ไม่ได้อึดอัด
อืม ก็ไม่ได้อึดอัดก็ทำหน้านิ่งๆไป
อืมไป
อืม ไป
ก็ภายในโดยรวมก็สวยค่ะไม่ได้ข้างในก็สีดำไม่ได้มีไม่ได้ทำทุกอย่างใช้ได้หมดเลย
ไม่ได้น่าเกลียดเลย เบาะเปิดทุกอย่างอะไรก็คือแบบกิฟเลย
มีกระจงกระจกมีที่เก็บของให้ปกติก็ถือว่าคุ้มไปเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับว่ามันเป็นยังไงไปชมกัน
ไป ไปกันค่ะ
มาเรามาชมห้องเครื่องกัน
มาเรามาเปิดห้องเครื่องกัน
บอกได้ว่าคันนี้สุดพี่มานพมโนน้อมนี่
ใช่เหรอเขาชื่อมาน้องน้องน้องจริงเหรอ
นี่เป็นไงห้องเครื่อง
โอเคห้องเครื่องว้าว
โอ้โห เป็นท่อเลสเรียบร้อยแล้วห้องเครื่องเดิมๆนะเครื่องเดิมนะแต่แค่แต่งมาเฉยอ่าเพื่อให้มันแบบระบายอากาศได้ดีมีอัตราเร่งที่ดีขึ้น
อ่ะฮะ อ๋อเขาก็จะแต่งในในแบบของเขาใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่ได้
โอ้แต่แต่ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะดูดิซอกเซิร์กเดิมเลย
ทุกอย่างเดิมมีอะไรเหมือนเดิมโอเค
หน้าเดิมแผ่นเพจเดิมๆเลย
แผ่นกันความร้อนให้พวกน็อตก็ไม่ได้มีขันนะเนี่ยไม่ได้มีใครมาแงะเม็ดโอเม็ดอาร์อ่ารูกลมโอเค
โอ้โห ครบเลยอ่ะคันเนี้ยใครได้ไปพร้อมมากอ่ะ
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
รีบหน่อยนะเพราะว่ามีคันเดียว
คุ้มมาก
มีคันเดียวไม่เจ็ดหมื่น
ไม่ ไม่เจ็ดหมื่น สามเก้าเก้าโอ้โห จัดไฟแนนซ์ได้อีกโอ้ พลาดอ่ะใครช้าบอกเลยว่าพลาดมากคันเนี้ย
ถ้าใครช้าจะเป็นยังไงอะ
ใครช้าก็ได้แค่ยืนดูคนอื่นเขาขับ
เนาะ
เพราะมีคันเดียวนะ
มีคันเดียวค่ะคันนี้
ราคานี้เลขไมล์แบบนี้หาไม่ได้แล้วบอกก่อนจองมามีสิทธิ์ก่อนเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าของเราก็ขายออนไลน์กันโอ้โห
ขายออนไลน์กันอยู่แล้ว
สนักสนั่นเลย
จองกันมาไม่โอ้โหไม่เว้นชั่วโมงเลยก็ว่าได้เดี๋ยวจองเดี๋ยวจองจองไม่หนึ่งจองไม่สองอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ ใครช้าก็อดอ่ะเพราะมีคันเดียว
อดอดจริงๆราคานี้เลขไมล์แบบนี้สภาพรถแบบนี้ หาไม่ได้แล้วครับก็ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้แล้วรีบเลยนะครับติดต่อไอซ์ได้ที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สาม แปด ห้า เจ็ด หรือจะติดต่อ
ติดต่อหาฟ้องค่ะศูนย์แปดห้าห้าหนึ่งสามสามห้าหกหนึ่งค่ะ
อ่าหรือว่าจะติดต่อหามาสคอตของเรา
ฟิล์ม ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดสองเจ็ด เก้าสี่เก้าแปด หรือจะติดต่อ ป้ารัตนา
ขอพระทำโทษมึงอย่างหนั อย่างหนักอย่างหนัก ศูนย์หกสามเก้าหนึ่งห้าสามสามศูนย์สี่ ขอพาทำโทษมึงอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนัก
อ่ะโอเค ถ้าใครไม่จองก็จะโดนป้ารัตนา
ขอพาทำโทษมึงอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนัก
โอเค แล้วก็อย่าลืมติด
หนักหนักมาก
เออ
เพราะว่าทุกคนอยากมีส่วนร่วม เราก็ให้มามีส่วนร่วมกัน ก็
ติดต่อหาเพจร้าน นี่ป้ารัตนา
อ่าเพจร้านของเรา
อะไร
เพจร้านของเราเอา
ป้ารัตนา
อะไร
ฝากเพจร้านหน่อย
ขอพาทำโทษมึงอย่างหนักอย่างหนักเพจร้านรถมือสองฟรีดาวน์อาร์มโฮมคาร์ตรงนี้ค่ะ
ติดตามได้ช่องทางไหนบ้างครับ
อย่างหนัก
ช่องทาง YouTube Facebook ครับ <laughs> เอาไปได้ไหมเอาไปได้ไหม
โอเค งั้นก็ฝากกด subscribe ที่ช่อง
โอเค
YouTube ของเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามารีวิวรถสวยๆ
อ่ะขายได้เร็ว
แบบนี้ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอพระทำโทษมึงอย่างหนักอย่างหนักอย่างหนัก